สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน หลังจากเสร็จใส่บาตรหยาดน้ำแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เฮาก็สิเอากองบุญไปส่งแต่ละบ้านเนาะ มีอยู่ห้าหมู่บ้าน อ้ายเพิ่นพี่น้อง
กินเอา
ทางนี้ก็กินข้าวสามัคคี ว้า เขาเจ้าถือเกิบเฮาจนขาด <laughs> เกิบเฮาจนหมุ่นปุ้ย
แม่บักมอนช่อยแต่เจ้ากับมันแม่เรียน ตอนจำ
เออ ก็เอาเมือใส่กองบุญเมือกับวัดเลยแหละ
ส่งวัด ถ้าวัด ส่งวัดไกลคนเนาะ
วัดใด ถามพ่อคุยไปแล้ว เขาฮู้อยู่ดอก เขาเป็นคนจัก
กินแล้ว แล้วก็ให้เขาเจ้าใส่ถุงพี่น้อง เอาอย่างใดก็เอา <laughs> ป้า
สบายดีพี่น้อง ป้าลุง
กินอิ่มแล้วป้า อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วก็ห่อเอาของเหลือน่ะกะ มากินข้าวปุ้นข้าวปาด
ไม่ใช่ตู้เย็นไว้ เนื้อหมักอยู่แล้ว
แม่บอกไก่ ผู้เฒ่าเนาะ กินข้าวกับของหวาน แม่อยากเคี้ยวแซ่บอยู่ข้าวปุ้นนี่
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก็แซ่บ แม่มากินนำกันพี่น้องเอ้ย
ผู้เฒ่าน่ะกินข้าวกับหม้อไข่แน่
เทียนเงินข้าวต้ม ข้าวต้ม ขนม
เอาไปบอกน้องว่าน้องนะ เอา
ฮัม ไปเอาไม้เนี่ยมันลุงไป ดำเนี่ย
ไม่ธูปเทียนแม่
กองบุญก็มาละ บ้านนอกไปที่นอกน่ะ
เวลาสิฟังให้มนต์เพิ่นมา เพิ่นก็หยาดน้ำให้น้ำอีกได้นะ เวลาสินั่นก็มนต์เพิ่นมาอีก สิฟัง
น้องเมือนำกัน
เออ แน่นอน
ย่อบ่ทุกคนย่อลงบุญนะ
เออ เพิ่นจะโคบุญเฮา
โดย
บ้านเฮาเบิดสี่หางน่ะ
เออ นั่นแหละ
เตรียมมาเด้อ น้ำข้าวต้มน่ะ ข้าวต้มนั่น
พุดเรียบร้อยเลย เอาบาทเดียวโลด
สี่หางกับสี่กีบ
เอาบาทเดียวโลด
เงินก็ใส่
สี่กีบมือสี่โคมเออบุ สี่กีบบ่
อันละกีบ
เออ
ดอกไม้ธูปเทียนมีหยังฝังลงหั้นเบิด เฮาก็หยาดน้ำให้
คู่หนึ่ง
เออ
ดอกไม้คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
เงิน 1,000 กีบ แล้วก็ข้าวต้มกีบหนึ่ง ใส่เหง้าทุงน่ะ
สี่เหง้าบ่ยาย สี่เหง้าบ่ ก็สี่ถุง
เก็บออกแล้วบ่หั่น
ไปบนอื่นเจ้าบ่ได้เฮ็ดผักกับตัวนี้นะ
อันนี้กองของบ้านเฮาพี่น้อง บ้านเฮาได้สอง
สบายดีพี่น้อง
อ้าว คือตกใจเบิด
เอ้า ตากล้องตกใจพี่น้อง
เฮาแต่เหลียวไปทางอื่น
กำลังสิส่งกองบุญพี่น้อง
บ้านเฮาคือ สาธุ
ทุกคนลูกหลานกัน
สาธุ
สมความปรารถนา พี่น้องเอ้ย กลับบ้านก่อนเด้อ
คือบ่เอาข้าวปุ้นน่ะป้า
โอ้ ป้ายังสิไปอันดองเขาพุ้น
ดองไผอีก
ดองป้านา
ป้าเอ้ย เมือซะก่อนเด้อ อยู่ดีมีแฮงอะ
ใช่ เช่นกัน อยู่ดีมีแฮงคือกันเอื้อย
ขอบมุกขอบใจ FC เด้ออะ ติดตามซ่องไผ ซ่องอันน้องสาวเนาะ
น้องสาว
ดีมีแฮง
ไปส่งของเกี้ยว
อีบุ้มสิไปสั่งกระเบื้อง มีพาร้านนี่
ยังอยู่บ้านเฮานะ เอาของบ้านเฮา
บ้านเฮานะสองพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมอบให้ ยาพ่อบ้านนาบ่อนะมอบให้บ้านนาโมงเนาะ
ส่งน้องเต้นาบ่อ
บ้านเฮานี่นะ
ที่จะวางได้อยู่บ่
ไป แล้วเราก็ห่อให้ พี่ ทางนี้ก็ได้สิเมือแล้ว ได้ยังเนี่ย แต่ว่าแนวกินน่ะ อันนั้นเนาะ
เมือเอาหลาน
ยังแต่ข้าวปุ้นกับอันนั้นเนาะ ไผ โอ้ย บ่แม่นเป็นทิดแล้วบ่ เออ เฮาเห็นพี่อ้ายเอาไปโฮงหมอ ไผเป็นหยังพี่อ้าย บักอันอิหยังแหละนะบ่ แต่งให้พี่น้อง ผู้ละกอดผู้ละห่อ เด้อ สินับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าพูด สอง สี่ หก แปด เอ้า ปลาแดกเบิดบ่ มีคนเก้าคน แต่ว่าพูดมีอยู่แปด
มันก็เหลืออยู่แล้ว ดีแล้วหนึ่ง
แมวดาวจะเอาหยัง
เอาหมากกัน เอาหมากหุ่ง
หมากหุ่งเด้อวะ คือบ่เอาหมากหุ่งอะ หมากพริกนี่ก็ยุบเอานี่ หมากพริกนะ มะกอก
ตักเอาก็ยังไม่แสบ
บ่วงกับจองแล้วบ่ให้
บ่เอา
<laughs> เมือแล้ว ถ่าแต่คนมาครบ
คนไปส่งแล้วติ
เขาให้เมือพร้อมกันเลย
เมือพร้อมนะ ใช้แก่กองบุญเมือส่ง หิดไป หิดไป โจน่ะเตรียมไป
ยายจะไปเมือ
บ่ เอาใส่แม่แม่
โอ้ย มันเหี่ยว
ตอนนี้กำลังขุดขุมพี่น้อง มีสี่ขุมเนาะ หัวทุงก็ใส่เรียบร้อยแล้ว นี่แหละหัวทุง
สบายดีพี่น้อง
ที่เฮาเฮ็ดมันน่ะเด้ แล้วเฮาก็ห้อยเงินใส่พร้อม ห้อยเงินใส่ อันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดบุญ เพิ่นก็สิได้บุญเนาะ ผู้เฮาเฮ็ดนำเนาะ เฒ่าพ่อแล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นก็สิได้บุญหลายๆ อีหยังนั่นลุง
เมือแต่เมือซุยเมือให้พ่อเฒ่า
ให้พ่อเฒ่าเหี่ยวนะ ฟ้าไม่บ่ได้เลย ก็บ่ได้มาก็ได้เบิดเลย
ให้คอยลัดเข้ามา
เอาเว้ย มา ข้อยก็สิขุดนี่
ถ้าข้อยบ่ทันแล้วนะ
อ๋อ ขุดคู่คนพี่น้องเอ้ย จั่งได้บุญคู่คน ผู้เฮ็ดบุญนำกันเนาะ แล้วแหละ มา
ผู้ละบาทแล้วก็ไปแล้ว
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาอันฝังทุงพี่น้อง อยู่วัดพี่น้อง ทำบุญนำกันพี่น้อง
หลังจากแจกของอัน
หลังจากแจกของถวายสังฆทานแล้วเมือแล้วพี่น้อง มาฝังทุงพี่น้อง ตามประเพณีบ้านเฮาที่เคยจัดเคยทำพี่น้อง ก็แล้วนี่ก็สำเร็จเสร็จสิ้นงานพี่น้องเอ้ย ก็แม่น้องต้าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้านำแน่เด้อพี่น้อง พี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้า
หนูบอกยังคู่เลยทางนั้น <laughs> ก็ใส่ถุง
บาดนี้ก็สิฝังพี่น้อง โอ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ย ลุงหล่ากับลุงมินนี่ น้องสลากับป้าสุ พี่น้อยกับบ่าวมี แล้วก็ลุงพาว เฮาก็มาจับนำ
คู่คน
อย่าไปสั่งถุงยางลง
โอ้ย
ชู้หากับเจ้าคือเลือกกกฉัน
เหมาะกับการเด็กน้อยมาต่อยเอาเงิน
มีไผต่อดอก
พูดเลยคือสุดท้าย
ถมเลยแม่บ่ซิ
ถมคู่คนบ่ ถมแทนเลย ได้แต่ป้ามินเราก็ยังบ่เข้ามาก็ยังได้เนาะลุง
ล่างงานทางทุ่งพี่น้องตอนนี้
ฟังทงนะ
เช้าอีกบ่ดิ
เออก็คือขุดยังขุดคู่เสา ก็ฟังคู่เสาเลย เอามือก็ได้เฮ้ยจนนั้นมัน ถือเข้าปาก เออ
เอาเด้อเอาเด้อ
น้ำหอมบ่นี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
อยู่ท่านนี้
ยัง
ตามเลย เอาเลยมันเอามาตั้มเลยนี่ขึ้นมาแหน
สารวนวุ่นวายกันพี่น้องเอ้ย
เพราะมันอยู่นะมันคุมมันเลิกมันอยู่นะ มันอยู่
แล้วบาด
ตำลงได้ตำลง ลงมาเอง
ยาดน้ำบ่บัดนี้
เอามา
ใคร
น้ำยามาให้
น้ำยาให้กูอย่าลืมแค่เอาตามมา
นั่งรถนั่งเจ็บ
มันเย็นป้านกันน่ะตุ๊กเป่าบ่ได้
แน่คือว่าชาวไฟชาวมันขนาดคือบ่มีผู้ใดพยาน
ไอ้น้อยเจ้าคือผู้เช้า
ยาใส่เสาทุ่งนั่น อยู่เสาทุ่งนั่นยาต้องเสาทุ่ง ให้ยาใส่กันได้
ประหยัดลงเสาทุ่ง
เอายาอยู่นอกก็ได้ เออบัดเพิ่นบอกว่าจังยา
ที่แม่ไปอยู่กับลูกเคย ม่อนยี่กู้ดังๆ เมื่อแล้วพี่น้อง ขึ้นรถเบาลาพาเพลินข้างแรกพี่น้อง
บาย
ขึ้นรถได้
ป้องปลายเบิดสิคู่สิคน
คือมัวแท้ว่า
เป็นอะไรเนาะไอ้ เคยหล่ากับน้องสาวหล่า
นั่งคักอยู่เลย
ครับ
ลงกับรถหายว่า
ข้างในนี่มันสิไหม้ก็ของลุงอีก
ม่วนอยู่บ่นั่งบ่ม่วนแล้วสิเซิร์นลงเลยได้
ม่วนลุง
นิ่มอยู่บ่
มี
แอร์เย็นอยู่แอร์นี่
แอร์บ่อยากเย็นบ่ได้
เอ้ากันแล้วคือบ่จอดเอาสองคน
เย็นแล้วผมบ่ได้
จอดเอาลุงเลยไหมลุง นี่
เขาให้ขี่รถคันนี้
ให้แม่ขึ้นหน้ารถ
เฮาบ่ออกนอกซะบ่เดี๋ยวเขาจะออกนอก
ดอกอีแม่เราก็ขึ้นทางหน้า
เขาป้าอันนี้ นะสิออกนอก
อุ้ยพี่น้องเอ้ยมาหับโดยสารนี่
ไปได้
นี่มันจะกึบเนาะ อัดแล้วมันจะก้องแฮง
เออ กะก้องนี่
ไป
เขยหล่า แอร์บ่เย็นว่าซั่น
แอร์บ่เย็นบ่
แอร์บ่เย็น
ผมบ่ได้เปิดแอร์
ผมบ่ได้เปิดแอร์นะ
เปิดบ่แฮง เปิดค่อยๆ